นักกลยุทธ์จากค่ายดังมองเป้าหมาย Bitcoin ว่ามีโอกาสไปถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ หน่วยคือล้านเหรียญนะครับ เป็นไปได้จริงเหรอฮะ โอ้โห เดี๋ยวผมขอขยี้ตาดูอีกทีนึงนะครับ เขาใส่เลขศูนย์เกินมาหรือเปล่าครับเนี่ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ย มันก็ไม่ผิดนะ นี่เขาใส่มาจริงๆอย่างนี้นะครับ แต่หลายท่านคิดว่ายังไงมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้ผมเอียนโพสจากเพจถามอีกกับอิกชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันครับ
Fidelity กองทุนระดับโลกที่มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารมากกว่า สิบจุดสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ได้จัดสัมมนาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ฟันธงว่าภายใน สิบ ปีนี้จะเห็น Bitcoin พุ่งแตะ หนึ่ง ล้านเหรียญ ส่วนถ้าเป็นปี สองพันสามสิบห้า หรือว่าอีก สิบสี่ ปีนับจากนี้ไปเนี่ยจะเห็นราคา Bitcoin พุ่งแตะ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ โอ้โห กาวสุดๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เคยมองว่าจะร่วงไปแตะ สองหมื่นสามพัน เหรียญอยู่เลยนะครับ
แต่ก็เจ้าเดียวกันเนี่ยแหละครับที่เขามองว่าตอนนี้ Bitcoin มีโอกาสที่จะไปนู่นเลยครับ Go to the moon หนึ่งร้อย ล้านเหรียญครับ
เดี๋ยวผมขอเคาะดูราคาตอนนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณสัก หนึ่งล้านหกแสนบาท
อันนี้คือหน่วยบาทนะ เมื่อสักครู่นี้คือบาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบนะครับล้านเหรียญเนี่ยน่าเท่ากับว่า อัพไซด์ที่เขามองนะครับก็เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห สามพัน เท่า สามพัน เท่านะ สมมุติว่าเราซื้อ Bitcoin ไปสมมุติ หนึ่งร้อย บาท อันนี้แค่เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเฉยนะครับ หนึ่งร้อย บาท อย่างนี้แปลว่าเราก็ต้องมีเท่าไหร่อ่ะ สามหมื่น ใช่ไหมฮะ ถ้าเราใส่ไป หนึ่งพัน บาท อนาคตถ้าเป็นไปตามเป้าหมายที่เขาเคาะเอาไว้เนี่ยครับ ก็กลายเป็น สามแสน ถ้าเราใส่ไป หนึ่ง ล้านบาท มันจะกลายเป็น สามพัน ล้านบาท มองขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แต่ถ้าเทียบเป็นดอลลาร์นี่เท่ากับว่ามี upside โอ้โห เกือบ สามพัน เท่าเลยล่ะฮะ มุมแรกครับคือให้ดู Market Cap ของสกุลเงินดิจิตอลจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin มี Market Cap อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญ ส่วน Ethereum นะครับ สี่แสนสี่หมื่น ล้านเหรียญ รวมๆกับ Altcoin ตัวอื่นเนี่ยนะครับ ก็มีมูลค่าตลาดสูงเกือบๆ สองล้านล้านเหรียญแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ก็จะเห็นว่าโอ้ไม่ธรรมดานะ สกุลเงินดิจิตอลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะมองข้ามแล้วล่ะนะครับ ต้องชำเลืองมองหน่อยแล้วล่ะ ในขณะที่ตอนนี้นะหนี้ท่วมโลกเลยแหละครับ จากวิกฤตโควิด สิบเก้า และยิ่ง fed ประกาศพิมพ์เงินหนักๆออกมาเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ค่าเงินแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ไร้ค่าไร้ราคามากๆ ถ้ามาดูมิติของทองคำครับ คือ Fidelity เนี่ยเขามองว่าตอนนี้มันคล้ายๆกับภาวะของทองคำในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะ ราคาทองคำตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เหรียญนะครับ หลังจากที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาประกาศยกเลิกการตรึงสกุลเงินดอลลาร์นะครับ จากตัวทองคำเนี่ยก็เลยทำให้ทองคำนั้นราคาดีขึ้นไปเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเลยนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ Fidelity เขาก็เลยมองว่า เฮ้ย จริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่ Bitcoin เนี่ยมันมีโอกาสที่จะวิ่งแรง มากๆนะครับนับจากนี้ไป แต่ที่เด็ดอยู่ที่กราฟนี้ด้วยนะครับ Stock to Flow Ratio นะครับที่เขามองว่าเออจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้มองว่าราคา Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่ไปถึง ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐได้ภายใน สิบสี่ ปีนี้นะครับเนื่องจากว่า Bitcoin นั้นมีจำนวนจำกัดก็ทำให้กลายเป็นมีคุณสมบัติที่สำคัญเรื่องของความหายาก ความขาดแคลนว่างั้นเถอะนะครับงั้น Stock to Flow เนี่ยมันเป็นการคำนวณจากความสัมพันธ์ระหว่างของ Bitcoin ที่ทำการขุดออกมาแล้วนะครับ เปรียบเทียบกับ Bitcoin ที่จะทยอยขุดออกมาในแต่ละปีนะครับ ซึ่งมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่นั่นหมายความว่าตัวอัตราส่วน Stock to Flow มันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยการวิเคราะห์แบบนี้มันก็ละม้ายคล้ายคลึงกับการวิเคราะห์ของ Plan B นะที่ใช้ Stock to Flow เหมือนกันในการคาดการณ์ราคาของ Bitcoin ครับ
มันไปได้แต่ผมคิดว่ามันไม่ไป คือมันไม่ไปในแง่ที่ว่าเราคงไม่เห็นกระดานที่ไหนที่
เออ ๆ ๆยังไงครับ
quote ว่าแบบหนึ่ง บี ที ซี เท่ากับ ร้อย ล้าน ยู เอส ดี อ่ะ คือ quote นี้เราคงไม่เห็น
ครับ
เพราะว่าถ้าปล่อยถ้ามันไปถึงจุดนั้นแล้วคงไม่มีใครไป quote กับ ยู เอส ดี แล้ว
อืมอืม
นึกออกไหมแล้วแล้ววันนั้นเนี่ยร้อยล้านเหรียญ ยู เอส ดี มันอาจจะไม่ได้มีค่ามากเท่าไหร่นักด้วยซ้ำเพราะว่าเราก็จะเริ่มเห็นการเสื่อมที่ accelerate เร็วขึ้น และการเพิ่มมูลค่าที่เพิ่มเร็วขึ้นจริงๆ เราจะเห็นว่า Bitcoin มันนิ่ง นะฮะคือถึงจุดนั้นเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่นิ่งคือ Bitcoin เพราะฉะนั้นการจะไปเปรียบเทียบราคา Bitcoin เป็น ร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยผมว่าเราคงไม่ได้เห็นตัวเลขนี้เพียงแต่ว่ามันจะมีมูลค่าเท่านั้นไหมผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เอางี้แล้วกันนะครับแต่จะบอกว่าอ่านแล้วเหมือนกันนะ Report Fidelity ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็เรียกว่า copy report ของของ Plan B มาใช่ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
Plan B ควรจะฟ้อง Fidelity หรือเปล่านะฮะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปดูหน่อย
เพียงแต่ว่า Plan B ก็ก็วิเคราะห์ในมุมมองของ Stock to Flow เป็นหลัก นะครับ
ครับ
แต่ว่า Stock to Flow model ที่ใช้ในการพิจารณาเนี่ยผมยังติดปัญหากับมันอยู่นิดนึง คือว่าหลังจากการหั่นครึ่ง halving supply นะฮะการลดอัตราการผลิต supply ลงครึ่งหนึ่งประมาณรอบที่ สอง รอบที่สามเนี่ยอัตราการเพิ่มขึ้นของมูลค่า Bitcoin ทุกๆ ครั้งของ halving เนี่ยเขา project เอาไว้เนี่ยคือเพิ่มขึ้น หนึ่ง order magnitude ก็คือเพิ่มขึ้น สิบ เท่านะเพราะฉะนั้นจากหมื่นไปแสนจากแสนไปล้านจากล้านไป สิบ ล้านจาก สิบ ล้านไปร้อยล้านเพราะนั้นก็อีกแค่ไม่กี่ขั้นเองก็ถึงร้อยล้านแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเรามองดูดีๆในในอดีตสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าการเพิ่มขึ้นของมันอะขั้นแรกมันมันหลายมันมันมันเยอะมากมันเป็นพันเป็นหมื่นเท่า ขั้นที่ สอง มันลงเหลือประมาณเป็นร้อยเป็นพันเท่า ขั้นที่ สาม มันเหลือแค่ประมาณแบบเป็น สิบเป็นร้อยเท่านะจนครั้งที่สี่มันอาจจะเหลือแค่ประมาณ สิบ เท่า คือ rate การเพิ่มขึ้นมันไม่ได้linear สม่ำเสมอขนาดนั้น ซึ่งซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยเพราะบิทคอยอย่างที่บอกคือมันควรที่จะเข้าหามูลค่าที่คงที่ของมันถูกไหมนะฮะผมก็ยังมองว่าตรงนี้เนี่ยยังเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ได้ขึ้นรุนแรงขนาดนั้นในแบบภายในปี สองพันสามสิบห้า แต่ว่ามันก็ก็คงมีการขยับขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มี stock to flow halving นั่นแหละนะฮะคือเราต้องเข้าใจว่าไอ้ stock to flow ratio เนี่ยหรือว่าอัตราส่วนระหว่างปริมาณสินค้าหมุนเวียนในตลาดต่ออัตราการผลิตสินค้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดราคา มันมันเป็นตัวควบคุมว่าถ้าสินค้ามีความต้องการมากขึ้น ความสามารถในการรักษามูลค่าของสินค้านั้นเนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดไหน
ยังอยู่
ถ้ามันแข็งแกร่งมากก็คือราคามันก็จะเพิ่มขึ้นตาม
อา
ถ้ามันแข็งแกร่งน้อยก็คือว่าอาจจะมีการผลิตเพิ่มขึ้นจนราคาเท่าเดิมหรือลดลง นะครับในกรณีอย่างนี้เนี่ยบิทคอยก็แสดงว่ามันจะมีความแข็งแกร่งของ supply เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สอง เท่าทุก ๆ สี่ ปี
ครับ
ถูกไหมแต่มันไม่ได้แปลว่าราคาจะขึ้นตาม
อืมอืมมันมี halving
คือมันเป็นแค่ครึ่งเดียวของสมการ ผมชอบชอบเรียกว่าเป็น supply side equation คือคือเป็นสมการทางฝั่ง supply แต่ว่าราคาจะขึ้นจริงๆ มันต้องมี demand เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูโอเค supply side มันมันนิ่งแล้ว Bitcoin เนี่ยมันถูกกำหนดมาแล้วจนถึงปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยว่าสมการฝั่ง supply คงที่นะครับไม่เปลี่ยนแปลง แต่สมการฝั่ง demand เนี่ยอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน มันเกิดขึ้นจากการยอมรับการใช้งาน เราก็ต้องมาดูแหละว่า demand มันจะขึ้นตามทันไหม หรือว่า supply มันจะแข็งแกร่งรออยู่เฉยๆจนแบบสักวันหนึ่ง demand ค่อย snap เข้าไปหา อะไรแบบนี้นะครับ
ขอบคุณอาจารย์ตั้มมากนะครับ อยากให้มองอีกด้านหนึ่งนะ เอามาดูกันครับ
คือถ้าราคา Bitcoin ไปแตะ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญจริงเนี่ยนะฮะ นั่นแปลว่า Market Cap มูลค่าตลาดของ Bitcoin จะสูงถึง สองพันหนึ่งร้อย ล้านล้านเหรียญนะครับ เลขศูนย์กี่ตัวเนี่ยเดาไม่ถูกแล้วนะฮะ ซึ่งมันก็แทบจะเป็นไปได้ยากมากๆ เพราะความมั่งคั่งของทุกสินทรัพย์บนโลกใบนี้รวมกันนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง นะฮะ แล้วสินทรัพย์เดียวเนี่ยคือ Bitcoin มันจะมากกว่า ห้า เท่าเชียวหรือครับ นะ แต่ละท่านมองว่ายังไงมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า
แต่ละท่านคิดว่ายังไงครับ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เป้าหมายที่บอกว่าจะไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญเนี่ย มันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า มันเวอร์ไปไหมนะฮะ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ เพราะไม่มีใครรู้อนาคตว่ามันจะไปถึงขนาดไหนยังไงใช่ไหมครับ เพราะมันมาขนาดนี้ก็ไม่มีใครคิดหรอกนะครับ ถ้าเราไปถามสัก สี่ห้า ปีที่แล้วคงไม่มีใครคาดคิดหรอกว่ามันจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ท่านนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ คนไหนที่ซื้อ Bitcoin แล้วพิมพ์เข้ามาคนไหนที่ยังไม่ซื้อก็พิมพ์ได้แล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงยังไม่ซื้อนะ แสดงความคิดเห็นกันไปนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้มุมมองแล้วก็แนวความคิดของแต่ละคนแล้วก็เติบโตในเส้นทางการลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้เอามาฝากกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด subscribe นะทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลหรือว่าข้อคิดในการลงทุนดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้ผมเอียนพจน์จากเพจถามอีกกับอิกลากันไปก่อนนะครับ ในคอลัมน์คุยกับอิกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับ สวัสดีครับ